สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube นะครับ วันนี้จะพาแบ่งปันความรู้นะครับ แชร์ความรู้เรื่องการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์สำหรับชีวิตเกษตรกรนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยู่แบบพอเพียงนะครับตามไร่ตามนาตามสวนนะครับ โดยที่เงินทุนมีจำกัดนะครับอันนี้อยู่ตามสวนตามไร่นะครับในไร่มันไม่มีไฟฟ้านะครับ ทางเลือกของเราคือระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับหรือโซล่าเซลล์อันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับ แชร์ความรู้สำหรับที่ท่านจะนำไปเป็นประกอบความรู้นะครับ ในการทำเองนะครับ ระบบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ อันนี้เป็นแผงนะครับ แผงเราเลือกใช้ที่ขนาด แผงในใต้แผงเราจะมีกำลังกระแสไฟในกำลังไฟบอกว่าแผงกี่วัตต์นะครับ การชาร์จนะครับ แผง 20 วัตต์ 1 ชั่วโมงนะครับ ถ้าแดดแบบนี้นะครับ แดดจ้าๆเราจะได้กระแสที่ 1 แอมป์แผง 20 วัตต์ 1 ชั่วโมง เท่ากับ 1 แอมป์นะครับ แผง 80 วัตต์ ตัวนี้แผง 80 วัตต์นะครับ 1 ชั่วโมง เราได้กระแส 4 แอมป์นะครับ 4 แอมป์นะครับ เราก็เดินกระแสเดินสายไฟนะครับทำแบบบ้านๆนะครับ เดินสายไฟใต้แผงก็จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ อันนี้เดินเข้ามาผมติดตั้งนะครับ นี่ติดตั้งแบบลูกทุ่งเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุด control ชาร์จนะครับ control ชาร์จทำหน้าที่ชาร์จไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่เราเลือกใช้ขนาด 45 แอมป์ 50 แอมป์นะครับ แบตเตอรี่ FB แบตเตอรี่ 3K แบตเตอรี่นะครับ เลือกชนิดกึ่งแห้งนะครับ แบตเตอรี่แนะนำให้เป็นกึ่งแห้งนะครับ โดยจะมีตาไฟบอกนะครับ เป็นกึ่งแห้ง ไม่แนะนำแบตเตอรี่น้ำนะครับ เป็นกึ่งแห้งนะครับ ใช้สำหรับโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ชุด control ชาร์จนะครับ ควบคุมการชาร์จนะครับ กระแสไฟจากแผงนะครับ เราก็ต่อเข้านะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับขั้วบวกขั้วลบ เราก็ดูบวกก็จ้ำเข้าบวกนะครับนี่ครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ มีรูปแผงโซล่าเข้า อันนี้เราต่อออกนะครับ เป็นรูปแบตเตอรี่ บวกแล้วก็จ้ำเข้าบวกนะครับ ลบแล้วก็เข้าลบนะครับ อันนี้คือเป็นการชาร์จ เก็บไฟเข้าแบตเตอรี่นะครับ ใช้ในครัวเรือนนะครับอันนี้เราก็ชาร์จไปแผง 80 วัตต์ นะครับ ชาร์จ1ชั่วโมงแดดแรงๆ เราจะได้กระแสไฟนะครับ เรียกเป็นแอมป์มีหน่วยเป็นแอมป์ กระแสจะได้อยู่ที่4แอมป์2ชั่วโมง8แอมป์3ชั่วโมงก็12แอมป์4ชั่วโมงก็16แอมป์5ชั่วโมงก็20แอมป์นะครับ วันหนึ่งเราจะได้กระแสไฟ20แอมป์ นะครับ แบตเตอรี่เราก็เลือกใช้ที่40แอมป์ขึ้นนะป้องกันการระเบิดนะครับ safety นะครับ อันนี้เราก็ได้กระแสไฟเก็บ ในการใช้งานนะครับ การใช้งานเราก็ ต้องซื้อตัวแปลงนะครับ อันนี้แปลง อินเวอร์เตอร์นะครับ แปลงไฟ ในแบตจะเป็นไฟ DC นะครับ ไฟ DC คือไฟกระแสตรง ครับ อันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์แปลงจากไฟกระแสตรงนะครับ เป็นกระแสสลับนะครับศัพท์นักไฟฟ้าเรียกว่าไฟ AC ไฟกระแสสลับหรือไฟบ้านนะครับ แปลง DC กระแสตรงเป็นกระแสสลับ ไฟกระแสสลับใช้สำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นไฟที่ใช้ AC นะครับ พวกทีวีตู้เย็นที่เป็นไฟกระแสสลับนะครับ อันนี้แปลงเข้าไปนะครับ นี่การใช้พลังงานไฟฟ้าเราก็เลือก นะครับสัก 1,500 วัตต์นะครับ 1,500 วัตต์ถึง 3,000 วัตต์นะครับ เราก็จะใช้ดูทีวีได้ เราก็ต้องดูขนาดของเครื่องใช้ไฟฟ้าว่ากินไฟกี่วัตต์นะครับ อย่างทีวี 30 วัตต์นะครับ ก็ใช้ได้ สว่านไฟฟ้า 700 วัตต์นะครับ ปั๊มน้ำไดโว่300 วัตต์นะใช้ได้ ซื้ออินเวอร์เตอร์ สัก 1,500 วัตต์นะครับ ใช้งานได้หมดนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ 1,700 บาท นะครับ ถ้าสั่ง Lazada ก็ต้นทุนอยู่ ประมาณ 1,700 บาทนะครับ อินเวอร์เตอร์แปลงไฟ ครับ เลือกขนาดสัก 1,500 วัตต์นะครับ 500 วัตต์ก็มีนะครับ ลดลงตามขนาด นะครับ ถ้าไม่ใช้ไดโว่ก็เอา 500 วัตต์ สูบน้ำไม่ได้นะครับ ดูทีวีได้แสงสว่างได้ นะครับ ถ้าเพิ่มมาเป็น 1,500 วัตต์ 300 วัตต์ เราสูบน้ำใช้สว่านไฟฟ้าได้นะครับ ตัวนี้นะครับเรียกอินเวอร์เตอร์ แปลงไฟจาก DC เป็น AC ไฟกระแสตรงเป็นกระแสสลับ แรงดันเพิ่มเป็น 220 โวลต์ เหมือนไฟบ้านนะครับ นี่คือหลักการทำงาน ของระบบ การใช้โซล่าเซลล์นะครับ อันนี้ผมจะมาดูการทดสอบการใช้ไฟฟ้านะครับ มันก็จะเป็นชีวิตลูกทุ่งหน่อยนะครับ แบบเกษตร อันนี้ใช้ทีวีนะครับ ทีวี ทำเลือกสวนไร่นาใช้ได้นะครับทีวี นี่พัดลมนะครับ พัดลมนะครับใช้ได้นะครับ นี่สว่านนะครับ สว่านไฟฟ้านะครับ การดูเครื่องใช้ไฟฟ้าว่ากินไฟกี่วัตต์นะครับ ให้เราดูที่ตัวนี้นะครับในเครื่องไฟฟ้าจะมีบอกนะครับ ว่ากินไฟกี่วัตต์เห็นไหมครับ ตัวเลขตัวนี้เขียนว่า710 วัตต์แสดงว่าสว่านตัวนี้ต้องใช้ไฟ กินไฟที่710 วัตต์นะครับ710 วัตต์นะครับ กระแสที่220 โวลต์นะครับ แรงดันไฟ220 โวลต์ใช้ไฟที่720 วัตต์นะครับกำลังไฟ720 วัตต์ถึงจะสว่านตัวนี้ถึงจะทำงานนะครับ มันจะไปเกี่ยวเนื่องกับอินเวอร์เตอร์นะครับอันนี้จะ test สว่านให้ดูนะครับ ถ้าอินเวอร์เตอร์ต่ำกว่า710 วัตต์สว่านจะไม่ทำงานนะครับนี่จะ test ให้ดูนะครับนี่ครับนี่สว่านทำงานนะครับ นะครับพัดลมนะครับพัดลมก็ทำงานนะครับพัดลมเราก็จะดูด้านล่างนะครับ นี่ครับใต้ฐานพัดลมนะครับแรงดันไฟฟ้าที่กำหนด220 โวลต์นะครับกำลังไฟที่เข้ากำหนด40 วัตต์นะครับ อันนี้กินไฟต่ำพัดลม40 วัตต์นะครับ อันนี้ก็ ขอแชร์ความรู้นะครับ ให้กับพี่น้องที่ต้องการทำระบบไฟโซล่าเซลล์หรือพลังงานบ้านสวนนะครับ ที่ต้นทุนจำกัดนะครับ อันนี้ผมใช้ต้นทุนไม่ถึง 3,000 บาทนะครับ สามารถใช้ไฟฟ้าได้ทุกอย่างนะครับ สูบน้ำดูทีวี พัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดใช้ได้หมดนะครับ อันนี้เป็นชีวิตก็บ้านสวนหรือกระท่อมนานะครับ อยู่กลางป่ากลางสวนนะครับอันนี้ไว้พักเวลาทำการเกษตรนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ แบ่งปันความรู้ขอบคุณครับ